สวัสดีครับพบกับช่างเคจากร้านคลีนิคเครื่องดนตรีนะครับ นะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูการ fitting คีย์นะครับ คือคีย์ Saxophone มันหลวมนะครับแล้วจะทำให้มันแน่นขึ้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ
นี่การนี่คือการคลอนของคีย์นะครับ แซกที่มันอายุการใช้งานนานๆนะครับ เป็นแบบ สามสิบสี่สิบ ปีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ การขาดน้ำมัน key oil นะครับ หล่อลื่น นะครับ มันก็จะมีการสึกหรอของคีย์ก็จะมีการโยกคลอนอย่างนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยว จุดนี้เราจะไปทำการ fitting ใหม่นะครับให้คีย์มันแน่นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูในตอนต่อไปนะครับว่าว่าทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำคีย์ให้แน่นนะครับ โดยการ ยืดขยาย ตัวแกนมันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองประกอบดูนะครับ ถ้าติดขัดตรงไหนก็ค่อยแก้อีกทีหนึ่ง ยืดอีกนิดนึง
นะครับ นี่ก็คือหลังจากที่เราทำ fitting key เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองโยกให้ดูนะครับ มันจะแน่นแล้วครับ นะครับ มันจะไม่ขยับครับ มันจะฟิตแน่นเหมือนของใหม่ที่มาจากโรงงานเลยครับ เนี่ยครับ ไม่ขยับเลยครับ ไม่ขยับเลยครับ นะครับ นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ แล้วฝากติดตามคลิปใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ